บ้านอาชีพกู๋เล็ก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำขนมผิงรสสตรอเบอรี่กันจ้า
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแนะนำส่วนผสมกันก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะ ส่วนอันนี้วันนี้เราจะทำเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นผงสตรอเบอรี่ freeze dry นะคะ น้ำตาลทราย วันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ ไข่ไก่ใช้เบอร์2นะคะ เลือกเอามาเฉพาะไข่แดงเท่านั้นค่ะ ส่วนกะทิที่ใช้วันนี้นะคะ จะใช้เป็นกะทิอบควันเทียนค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นก่อนที่จะลงมือทำนะคะ เราจะต้องเอาแป้งมันสำปะหลังค่ะ ไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ให้แป้งเขาสุกก่อนจ้า กระทะที่ใช้นะคะ จะใช้กระทะอะไรก็ได้นะคะ กระทะเทฟลอนหรืออย่างอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เป็น กระทะทองเหลืองอย่างเดียวเนาะ ใช้ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ เวลาคั่วแป้งนะคะ ให้สังเกตดูนะคะ ตอนนี้เนี่ยที่เราใส่แป้งลงไปใหม่ๆนะคะ แป้งจะรู้สึกว่ามีความหนักอยู่นะคะ คือแป้งมันยังแบบเป็นก้อนๆประมาณนี้อยู่เห็นไหม ถ้าแป้งสุกใช้ได้นะคะ เขาจะมีความเบาแล้วก็ฟุ้งได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยนะคะ เขาจะยังแบบเป็นก้อนๆอยู่นะ รวมกันเป็นก้อนๆ ก็คือแป้งยังมีความหนักอยู่นะคะ ยังมีความชื้นอยู่ เดี๋ยวพอเราคั่วไปสักพักหนึ่งค่ะ ถ้าใกล้จะใช้ได้เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเนื้อแป้งกันอีกทีหนึ่งนะคะ เขาจะเบาแล้วก็ฟุ้งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แป้งเราอะเบาฟุ้งขึ้นเยอะเลยเห็นไหมคะ สังเกตช่วงเวลาที่เราพลิกแป้งกลับแบบนี้นะคะ เขาจะแบบไม่เป็นก้อนๆแล้วนะคะ แล้วก็สังเกตดูว่ามันจะมีความฟุ้งขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะคะ เนี่ย เห็นไหม นะคะ จะมีความเป็น ฟุ้งๆเบาๆนะคะ แบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราคั่วแป้งเนี่ยนะคะ ลองจับเวลาให้นะคะ ก็ใช้เวลาไปประมาณสัก 6 นาทีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่บอกนะคะ จะไว้ เป็นเกณฑ์เฉยๆนะคะ คร่าวๆเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ไปสังเกตดูหน้างานด้วยนะคะ เนี่ยช่วงเวลาที่หมูกลับตรงนี้นะคะ จะเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นฝุ่นฟุ้งขึ้นมาได้ง่ายขึ้นนะคะ พอเลย ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็ จะยกลงจากเตานะคะ พักเอาไว้ให้เย็นสนิทเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอแป้งให้หายร้อนนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของตัวกะทิต่อเลยนะคะ ก็กะทิที่เราตวงเอาไว้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ที่แนะนำวัตถุดิบนะคะ หมูลืมบอกไปว่าเราอาจจะเพิ่มเกลือนะคะ เพื่อตัดรสชาติได้สักนิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวหมูจะใช้เป็นช้อน1/8นะคะ แต่ว่าใช้แค่นิดเดียวนะคะ ตักแค่ครึ่งหนึ่งของช้อน1/8ก็พอเนาะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ นิดเดียว ให้มันมีแบบรสชาติตัดกันขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ คนให้เข้ากันจ้า แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะ จนกระทั่งให้เขา ข้นหนืดขึ้นนะคะ ปิดเตาก่อน ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ ตัวกะทิในหม้อเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเคี่ยวเนาะ เดี๋ยวลองจับเวลาดูนะคะ สังเกตดูที่ช้อนเนาะ เนี่ย น้ำที่ไหลนะคะ เขาก็จะแบบยังใสอยู่ โอเคไหมเดี๋ยวเราจะเคี่ยวสักครู่หนึ่งค่ะ ให้เขาข้นเหนอะอีกนิดนึงนะคะ ระหว่างที่เคี่ยวตัวกะทินี่ก็คอยคนเป็นระยะด้วยนะคะ ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวมาได้ประมาณเกือบ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คตัวน้ำเชื่อมกะทิเราค่ะ สังเกตที่ปลายช้อนนะคะ เขาจะเริ่มหยดช้าลงเนาะ จะเริ่มเหนียวเหนียว เนี่ย พอแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลย ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีกว่าๆนะคะ เวลาเอาไว้เป็นเกณฑ์นะคะ ให้เช็คตรงที่หน้างานที่เราทำเป็นหลักนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพักหม้อนี้ไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ลักษณะหยดได้แบบนี้นะ ตอนนี้นะคะ ตัวน้ำเชื่อมของเราอะค่ะ ก็คลายร้อนแล้วนะคะ แบบว่าอุ่นๆนิดๆนะคะ ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ถ้าน้ำเชื่อมเขาร้อนนะคะ ใส่ไข่ลงไปไข่ก็จะสุกหมดเนาะ นี่ ในส่วนของตัวไข่แดงนะคะ ถ้าแยกไข่แดงแล้วยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็อย่าลืมแรปเอาไว้ด้วยนะคะ หรือเอาอะไรครอบไว้ก็ได้นะ ถ้าเขาโดนลมอะค่ะ ตัวหน้าไข่แดงมันจะแห้งนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตัวแป้งที่เราคั่วเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะ เราจะเอามาร่อนผ่านกระชอนอีกรอบหนึ่งเนาะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะร่อนตัวผงสตรอเบอรี่ลงไปด้วยเลยนะคะ แป้งมันจะมีความฟุ้งนะคะ มีความเบามากๆ เวลาทานก็จะแบบละลายในปากได้เลยอะค่ะ มันจะฟุ้งมากเลยนะคะ ต้องร่อนเบาๆเนาะโอเคค่ะ ก็จะได้แป้งพร้อมใช้แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขายังไม่หายร้อนดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องพักเขาไว้ต่อนะจ๊ะ พอแป้งหายร้อนแล้ว ก็เทลงไปในส่วนของแป้งเลยค่ะ คนให้เข้ากันจ้า ในช่วงแรกก็ใช้พายตะล่อมตะล่อมไปก่อนนะคะ แป้งเขาจะเบามากเลยนะ ต้องเบามือเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นฟุ้งกระจายออกหมดนะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนะคะ นวดต่อ ให้เนื้อเนียนนะคะ อันนี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะแป้งเขาจะนุ่มลงนะคะ แล้วก็ไม่ติดมือเราแบบนี้เนาะ ให้เนียนเลยอะค่ะ โอเคแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้นะคะ ประมาณ 10 ชั่วโมงนะคะ โดยการแรปไว้หรือว่าอาจจะหาฝาปิดไว้ไม่ให้แป้งโดนลมนะจ๊ะ หรือถ้าให้ดีก็สามารถพักแป้งข้ามคืนไปเลยก็ได้ค่ะ อันเนี้ยตอนนี้จะกลิ่นหอมสตรอเบอรี่แล้วก็ตัวกะทิอบควันเทียนของเรา แล้วก็ที่สำคัญสีสวยด้วยค่ะ เป็นสีมาจากสตรอเบอรี่ธรรมชาตินะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งสีเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแป้งที่เราแรปแล้วก็พักเอาไว้นะคะ ข้ามคืนมา1คืนแล้วเนาะ เขาจะมีลักษณะแบบแห้งๆนะคะ แบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามายีนะคะ ให้เป็นแบบ เป็นทรายก่อนนะคะ ก็คือบี้เขาออกมาแบบนี้เนาะ ยีให้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ไปอบค่ะ ช่วงระหว่างที่เราปั้นขนมนะคะ เราก็จะวอร์มเตาอบไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมูจะอบที่ไฟประมาณสัก 170 องศานะคะ ไฟบนล่างถ้าใครมีพัดลมก็เปิดพัดลมได้เลยนะคะ เวลาปั้นนะคะ เราจะหยิบมา แล้วก็ใช้วิธีบีบๆเอานะคะ ไม่ต้องเอาไปชั่งเนาะ ใช้เนี่ยค่ะ ใช้สองนิ้วแบบนี้เนาะ จะอยากได้ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็ เอาที่เราต้องการเลยค่ะ เนี่ยใช้บีบ แบบนี้ ไม่ต้องให้กลมดิกก็ได้นะคะ ประมาณนี้พอค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราไปอบอะค่ะ เขาก็จะหน้าแตกนิดๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ถาดไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราอบ เดี๋ยวเราปั้นไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คราวนี้หมูก็วอร์มเตาอบ ได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะใช้ 170 องศา ไฟบนล่าง ถ้าใครมีพัดลมเปิดพัดลมนะคะ ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ หรือดูให้ขนมเรามีสีเหลืองสวยๆ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ มาแล้วจ้า ขนมผิงรสสตรอเบอรี่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้ก็คืออบประมาณสัก 15 นาทีนะคะ อย่างที่เราคุยกันตอนแรกไว้เนาะ ทีนี้ค่ะ ให้ดูเอานะคะ สีขนมเขาก็จะยังเป็นสีชมพูเรื่อยๆอยู่นะคะ แล้วก็เราจะดูว่าใช้ได้ไหมก็คือดูก้นขนมเอานะคะ เขาจะแบบว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็คือเป็นอันว่าใช้ได้นะคะ ไม่ต้องอบนานมากเกินไปเนาะ แล้วก็ หน้าขนมเขาจะแตกนิดๆแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ คือขนมผิงเขาจะแบบไม่ได้เนียนกริบไปซะทีเดียวเนาะ เราเอาออกมาจากเตานะคะ หมูก็จะไปใส่กระด้งไว้ค่ะ เพราะว่าจะได้แบบกระจายความร้อนเนาะ เขาจะได้ คลายร้อนได้เร็วขึ้นนะคะ พอเขาเย็นสนิทแล้วค่ะ เราสามารถที่จะแพ็คใส่ถุงซิปนะคะ หรือว่าบรรจุภัณฑ์ปิดสนิทค่ะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ อันนี้พี่ๆสามารถที่จะทำขายส่งออนไลน์ก็ได้นะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวหมูขอชิมสักชิ้นหนึ่งเนาะ กรอบเลยค่ะ เวลากินขนมผิงเขาจะต้องแบบอมก่อนนิดนึงเนาะ คือเนื้อมันจะแบบ ละลายในปากไปเลยค่ะ แล้วก็ วันนี้ที่เราใส่ผงสตรอเบอรี่ไปค่ะ มันจะออกรสเปรี้ยวๆนิดๆนึงปลายๆนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ ถ้าใครอยากจะปรับเปลี่ยนเป็นรสชาติอื่นก็สามารถทำได้นะคะ หรือ จะไม่ใส่ผงสตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ ก็ตัดออกไปเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างก็คือเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปใช้วิธีผสมสีเอาก็ได้นะคะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า